หลังจาก Toyota Fortuner Minor Change เปิดตัวในไทยเป็นที่แรกในโลก อีกหนึ่งในชาติอาเซียนอย่างอินโดนีเซีย ก็เตรียมเปิดตัวโฉม Minor Change ใหม่นี้เช่นกัน หลังจากเผยโฉม Hilux Minor Change ไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ก่อนจะมีการเปิดตัว Fortuner ใหม่อย่างเป็นทางการ ก็มีภาพโบชัวหลุดออกมาแล้วนะครับ ทั้งยังมีภาพคันจริงของเวอร์ชัน TRD ออกมาอีกด้วย โดยภาพทั้งหมดที่หลุดออกมาก่อนการเปิดตัว ถูกเผยแพร่ใน Instagram ซึ่งในรุ่นมาตรฐานจะมีหน้าตาไม่ต่างไปจากเวอร์ชันไทย เริ่มจากเกรด G วี อาร์ แซด เอส อาร์ แซด และเวอร์ชัน TRD ที่จะมีการติดตั้งชุดแต่งเสริมรอบคัน ได้แก่กระจังหน้าใหม่สีดำตัดสีเงิน พร้อมแถบสีแดงด้านบนสุด ชุดแต่งกันชนหน้าใหม่ ด้านข้างคาดสติกเกอร์ TRD พร้อมล้ออัลลอยสีทูโทน ส่วนด้านหลังจะมีชุดแต่งกันชนท้าย และโลโก้ TRD บริเวณฝาท้าย ภายในห้องโดยสารจะเน้นการตกแต่งสีดำเป็นหลัก เน้นความเข้มสปอร์ต มีหน้าจอบนเพดาน และกล้องมองภาพ สามร้อยหกสิบ องศา Toyota Fortuner Minor Change เวอร์ชันอินโดนีเซีย ยังคงมีเครื่องยนต์ให้เลือก สอง แบบเช่นเดิมนะครับ ได้แก่เครื่องยนต์ดีเซล สอง จี ดี เอฟ ที วี ขนาด สองจุดสี่ ลิตร วี เอ็น Turbo ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที และเครื่องยนต์เบนซิน สอง ที อาร์ เอฟ อี ขนาด สองจุดเจ็ด ลิตร Dual วี วี ที ไอ ให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที พร้อมเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ส่วนราคายังไม่มีการเปิดเผย แต่ถ้าเราดูราคาของโฉมปัจจุบัน จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพัน บาท ถึง หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นหกพัน บาทครับ